สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง หนึ่งจุดเก้า พาเที่ยวนะครับ วันนี้รอบที่ รอบที่สองนะครับ ไป เพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้สายด่วนด่วนจริงครับวันนี้ เข็มไม้ยังร้อยยี่ครับ ร้อยสามร้อยสี่นะครับวันนี้อากาศดีนะครับวันนี้
เออ ส่วนไทยกับบ้าน
รุ่นนี้ก็สุดยอดแล้ว สายด่วนสายด่วน วันนี้ด่วนเพชรบูรณ์นะครับ วัน สองหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับไป อาทิตย์ต่อมากำลังไปนะครับ มีเรื่องจำเป็น จริงจะได้ไป สายด่วน จากนี้ไปก็ประมาณสองร้อย สองร้อยสี่สิบกว่ากิโลนะ ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง ไปกับห้าร้อยกว่ากิโลนะครับ ด่วนตลอดทางนะครับ ถึงจะวิ่งไวก็ต้องครบนะครับ ป้องกันเต็มร้อยนะครับ เดิมๆ หนึ่งจุดเก้า ไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับ สายแค่สาย เอ็ม โฟร์ สาย เอ็ม โฟร์ นะครับ เครื่องเดิม ล้อเดิม ไม่ได้โหลดอะไรนะครับ เข้าโค้งร้อยยี่นะครับ ด่วนไปแล้วก็ด่วนกลับนะครับ วันนี้เดินทางสายครับ วันนี้เดินทางประมาณ สี่โมงนะครับ จะห้าโมงแล้ว เตรียมครับเตรียมแซงครับเตรียมแซง โอ้คันนี้แรงกันวะ เอาจุดท้ายแล้วจุดท้ายแล้วจุดท้ายแล้วแรงมาแรงอะ <laughs> เอาไม่แรงก็หลบไปครับไม่แรงก็หลบไป พ่าย อ่อนแอพ่ายแพ้ก็หลบไปครับ นี่สายด่วนนะครับ ไม่ได้เที่ยวนะวันนี้ไม่ได้เที่ยว ช่วงนี้พักครับช่วงนี้พัก ตังค์จะไม่ค่อยมีครับ เอาก่อนเร็วเถอะ
ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่
<laughs> จะเข้าเพชรบูรณ์แล้วครับเราจะเข้าเกษตรสมบูรณ์แล้วครับ มาทางคอนสาร เดินทางแค่ เออ เจี๊ยบบ่เนี่ย เอาออกมา เฮ้ย เจี๊ยบบ่เนี่ย ยี่สิบห้านาทีวันนี้ เฮ้ย เสียบ่เนี่ย เฮ้ยเบี้ยพุ่น เบี้ยพุ่นก็
โอ้สามสิบโลสี่สิบโลเหรอ
โห ให้เวลา
ห้านาที
เกินไปวันนี้ ไปภูเขียวเป็นชั่วโมงอันนี้ ไปภูเขียวยี่สิบสี่นาที ให้ตาย จะแรงกันไหนครับพี่น้อง ไปครับไปแซง แซงเลย เว้ยตัดสินใจเลยที่ตัดสินใจ จอรอจอรออยู่นั่นบ่ได้ดอก มันโค้งเด้อระวัง มอเตอร์ไซค์เพิ่น นี่เห็นบ่ผู้เฒ่า มักเป็นนะ จอดอยู่ทางในพู้นเด้อ อ๋อ ผู้เฒ่าขับรถ โอ้มือคือสั่นแท้วะ ด่วนนะ ตัง
ไม่ขั้นจะกดเกียร์แล้ววะ
มั่นใจ บ่เกียร์ออโต้บ่เอา มันบ่มันว่าซั้นว่า <coughs> เอาเกียร์ก็ธรรมดา ป๊าดโถ ผู้สาวแหม โอ้ยแม่นได้ เป็นหางว่าว โอ้ มอเตอร์มอเตอร์ไซค์เด้อ ข้างหน้าบ่ มันตั้งอยู่ทางด้าน
อืม
ตั้งอยู่ทาง
ห้ามมองแล้ว
ฮะ
ห้ามมองแล้วก็
หม้องนี้มันตั้งบ่มันตั้งแล้ว
ก็มีบริษัทมองข้างหน้าโอ้ แล้วก็ไปเกษตรยังไง
เข้าหนองบัวแดงแล้วบ่นี่หรือเกษตร
มองไปแรงมันตั้งอยู่เมืองก้อนเสียวเขาวัด
เอ้ยโค้ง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 หักศอก
คนคนหนึ่ง
โอ้ย รถคือบ่นิ่งวะ กับอ้ายที่ผ่านมา มาใน ใจดำ เจ็บอ๋อ โอ้โห เอาซะบาดเสียวเลย ใจ ก็ยังรู้ โอ้โห ยอดจอด เออ เย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยผมรู้อยู่ไกลนั่น นั่นละ อย่างเงี้ยแม่งเด็กน้ำมันนั่นละ อืม
อย่ามีกล้องส่องลงไปด้านข้างวะ <laughs> อ่าเบิดเดียวมาพี่ล่ะ ซอมีบ้านมีเวียดงานอยู่พุ่นเนาะบ่คุ้มเลยเนาะ เติมน้ำมันมื้อหนึ่งนี่บ่เบิดบักเป็นร้อยสองร้อย โอ้ โอ้ นอนก็บ่ได้นอน เฮ้ย สายด่วน โอ้โห เอาโค้งร้อยยี่ จะไปไหนแล้วจะโหดไปไหน เฮ้ย ห้ามแซงห้ามแซง โอ้โห เป็นแถวแถว ลงเกียร์ตลอดครับ สวยครับอย่างนี้ครับไปเลยครับ โอเคนะครับ
นี่อย่าไปตำดัก แซงแม่งบ่ผิดอ่ะ เบิ่งระยะก่อนแม่ก่อนสิแซงกันเลย
เขาเหลือเสียง
อ๋อเขา
เขาไม่เห็นเขาแซงแล้วเนาะ
เดี๋ยว
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ครึ่งทางนะครับ ตอนนี้อยู่ปลายทางอยู่ต้นทางอยู่นะครับ ตอนนี้น่าจะเข้าอำเภอ อำเภอยังไง
เสร็จ
ตอนนี้น่าจะเข้าอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ ขอเจ็บจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพคลิป อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ วันนี้จะทำถึง อี พี สาม นะครับ และ อี พี สี่ ตอนกลับนะครับ